สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีหมาบางแก้วสายเก่าจังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำ มานำเสนอนะคะ ตอนนี้เหลืออัปเดตนะคะ ชุดนี้เหลือผู้3เมีย3นะคะ เป็น2รุ่นนะคะ มีรุ่นน้องและรุ่นพี่นะคะ มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ เป็นน้ำตาลออกส้มนะคะ น้ำตาลออกส้มนะคะ สวยนะคะ สีนี้หายากนะคะ หน้าผ่าปากคาบแก้วค่ะ ขนดีนะคะ เอาหมุนหมุนหน่อยค่อยๆหมุน marking 3ตอนนะคะ เอาหมุน3ตอนค่ะ หน้าผ่าปากคาบแก้วค่ะ เอาหมุน สวยนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวเมียนะคะ ตัวนี้ตัวเมีย อ้าว ตัวที่2 ตัวเมียตัวนี้ ตัวนี้สายดกนะคะ น้องจะ2เดือนแล้วนะคะ น้องจะ2เดือนแล้วคอกนี้ หน้าผ่าปากคาบแก้วนะคะ กัดน้อง บางแก้วแท้นะคะ สายเก่าค่ะ อาหมุน อันนี้สีน้ำขาวน้ำตาลนะคะ พ่อแม่สวยนะคะ พ่อแม่ใหญ่ค่ะ เอาหมุน แต่น้องคอกนี้น้องมีหลายตัวนะคะ คอกน้องมี12ตัว เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ เป็นตัวเมียค่ะ เป็นตัวเมีย ขนดีนะคะ ขนดี พ่อแม่ขนดี โครงสร้างใหญ่ค่ะ สายเลือดดีค่ะ เอาตัวเมียตัวน้อย เอาชุดโตก่อน เอาชุดโตก่อน ตัวผู้ตัวนั้นอะ มีตัวผู้ขาวเทานะคะ ตัวผู้ขาวเทา ตัวนี้ วุ่นวายหน่อยนะคะ หมามันกำลังเล่น หมาแข็งแรงนะคะ ตัวนี้เป็นขาวเทานะคะ พอดีถ่ายตอนเย็นตอน 5-6 โมงเย็นแล้วค่ะ แสงไม่ค่อยดี เอาการ์ตูนจับดีๆ หน้าสวยนะคะ หน้าใหญ่ขาใหญ่ค่ะ ค่อยๆหมุนขนดีค่ะ ขาวเทานะคะ เพศผู้ขาวเทาค่ะ ใครอยากได้หาขาวเทา เอาหมุน ตัวนี้ตัวผู้นะคะขอดูหน้าหล่อๆอีกทีนึง ตูนหันหน้ามาหากล้องให้แม่หน่อย นี่ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ค่ะ สวยหล่อหล่อเลยค่ะเปลี่ยนตัว ตัวนั่งยิ้มอยู่ข้างหลังน่ะ <laughs> นั่งคอยนานละ ชุดน้องนะคะ ชุดนี้35วันค่ะ กัปตันเอาตัวนี้ออกไปให้แม่หน่อย เนี่ยเอาตัวนี้ใส่กรงให้แม่หน่อยเกเรน้อง
น้องนู่น
ใส่กรงไว้
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
แม่พ่อมันจะให้ฉันเลย
ตัวนี้ตัวผู้นะคะ ตัวผู้น้อง35วันนะคะ เป็นชุดน้องนะคะ
ไปแล้วนะ
เป็นชุดน้องการ์ตูนหันมาดีๆที่หันมาทางนี้หันมา แสงมันไม่ค่อยดีตัวนี้เป็นเพศผู้นะคะ35วันค่ะค่อยๆหมุน
ปิดกล้องเลย เสร็จแล้วก็เอาไปให้พ่อ
หมุนอีก marking สวยนะคะผ้าหน้าผาปากคาบแก้วค่ะ ขนดีค่ะ ทรงสวยค่ะ ตอนนี้น้องอายุเพิ่ง35วันนะคะเอาหมุนอีกทีนึง ขอดูหน้าหล่อๆอีกหน่อยนึง นี่นะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้นะคะ หล่อเลยค่ะ เปลี่ยนตัว ตัวนั้นตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันค่ะ ตัวผู้หล่อนะคะหล่อ ตัวนี้35วันค่ะ คอกเล็กนะคะ คอกน้อง35วันค่ะ
และ
เอาหมุน เอาหมุนอีก นี่นะคะ ขนดีค่ะ เอาหมุน น้องเป็นเพศผู้นะคะ หน้าผ่าปากคาบแก้วค่ะ มีผ่ากว้างผ่าแคบนะคะ เอาตัวเมียเอาตัวเมียตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวเมีย หันหน้ามาดีๆ ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ก็สวยนะคะ หน้าผ่าปากคาบแก้วค่ะ มีเพชรกลางหัวด้วยนะคะเอาหมุน เอาหมุน เอาหมุนกลับมา นี่เป็นตัวเมียนะคะ มันมีน้อง การ์ตูนดูตัวเล็กอีกตัวหนึ่งข้างหลังนี้มันมีตัวคล้ายๆว่ามีตัวหนึ่ง19 นิ้วป่ะ20 นิ้ว ตัวนี้นะคะ ตัวผู้ตัวนี้เป็น20 นิ้วนะคะ นี่นะคะ20 นิ้วหานะเขาหากันนะคะ เป็นหมานำโชคนะคะ โบราณเขาบอกเป็นหมานำโชคนะคะเอาหมุนดูข้างหลังทีหล่อด้วยนะคะ เป็นหมานำโชคด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครต้องการหา20 นิ้วหมาหายาก ทักมาได้เลยนะคะเอาหันหน้ามา นี่นะคะ20 นิ้วค่ะ หน้าผ่าปากคาบแก้วหน้าหมีหมีน่ารักน่ารักเลยนะคะ ค่ะ งั้นขอจบรีวิววันนี้เพียงเท่านี้นะคะ มืดก่อน สวัสดีค่ะ